Excuse me, would you like some food? I'm introduce All Day Cafe and Bistro. That's you okay? At Siam. วันนี้ขอ speak English language กันสักนิดนึงนะครับ เพราะวันนี้เราจะพาไปกินร้านเก่าแก่ที่เป็นสไตล์ผู้ดีอังกฤษ All Day Cafe and Bistro ใช่แล้วล่ะครับ วันนี้เราได้มีโอกาสมาที่สยามเซ็นเตอร์ แวะเข้ามาทานอาหารสไตล์ผู้ดีอังกฤษ แวะเข้ามาแล้วนะครับ ร้านตกแต่งสไตล์วินเทจตามฉบับผู้ดีอังกฤษ มีทั้งอาหารคาวและอาหารหวานเตะตาเจ้าตู้เค้กและเบเกอรี่นี่แหละครับ หน้าร้านหน้าตาน่าทานและน่าซื้อกลับบ้านมากทุกคน บรรยากาศในร้านนะครับ มีทั้งมุมนั่งทานเล่นแบบกลุ่มและแบบเดี่ยว จะนั่งมุมไหนก็เหมือนทานอยู่ที่เมืองนอกเลยแหละครับ ร้านสวยมากๆจริงๆ มีพนักงานต้อนรับแบบ วี วี ไอ พี ครับ วันนี้ขอเลือกมุมนี้ก่อนแล้วกัน ชอบร้านสไตล์นี้มากๆเลยแหละครับ มันเป็นอารมณ์เหมือนมาคาเฟ่แต่บังเอิญอยู่ในห้าง เรามานั่งสั่งอาหารรอกันเลยดีกว่า มาดูกันว่าที่นี่มีอะไรน่าทานและอาหารเมนูเด็ดมีเมนูไหนกันบ้างครับ แน่นอนครับ เริ่มจิบน้ำชาเออร์เกรย์สไตล์ผู้ดีอังกฤษและตามต่อด้วยน้ำผลไม้สับปะรดรสชาติคือดี ดื่มแล้วสดชื่นโล่งคอมากๆครับ กับการเสิร์ฟเมนูแรกเป็นสไตล์ชูครีมนะครับ ท็อปปิ้งจะเป็นแบบฟูๆนุ่มๆ แต่ด้านในเนี่ยเป็นเนื้อปูครับราดด้วยน้ำซอสปูแล้วก็ตักทานเมนูนี้ให้สิบดาวเลยครับ ดูสิครับควักเนื้อปูออกมาแน่นๆแบบนี้เลยราดด้วยขนมปังหรือทานกับแครกเกอร์อร่อยมากครับ น้ำซอสปูคือรสชาติสไตล์อังกฤษแท้ๆเลยของหวานอีกอย่างที่อยากจะบอกให้ลองทานแล้วคือตัวนี้เลยครับ ด้านในเป็นราดด้วยน้ำผึ้งคือหอมหวานมากๆเลยทานกับผลไม้ส้มและตัดความกลมกล่อมด้วยไอศกรีม ตักวิปครีมมูสนมสดเข้าต่อในปากนะครับฟินมากครับทุกคน ส่วนเมนูของคาวเราเลือกเป็นสปาเกตตี้ซอสหมึกดำครับทานกับกุ้งล็อบสเตอร์ที่ปรุงมาแล้วด้วยความหอมฉุยเนื้อกุ้งสดแน่นและทานเข้ากับสปาเกตตี้เส้นเหนียวนุ่มคืออร่อยมาก ตามต่อด้วยยำทูน่าเนื้อทูน่าคือสดไม่คาวทานกับผักและน้ำยำคืออร่อยมากให้ไปอีกสิบดาวเลย และต่อด้วยพิซซ่าหน้าซีฟู้ดราดด้วยชีสหอมๆฉ่ำๆแป้งแบบบางกรอบทานง่ายอร่อยมากและเมนูอื่นๆกว่าร้อยเมนู Audrey and Bistro ที่นี่เป็นอาหารสไตล์ฟิวชั่นนะครับที่มีลูกเล่นและการตกแต่งให้ลูกค้าได้สนุกก่อนการรับประทานถ่ายรูปถ่ายคอนเทนต์ได้สบายเลยทับทิมกรอบจริงจังมากครับอร่อยสดสะอาดฝากไปด้วยครับกับร้าน Audrey and Bistro สาขาสยาม